Black Shark สี่ ยืนยันมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เวลา สิบห้า นาทีเท่านั้น คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด จอ refresh rate ที่สูงมากๆ Xiaomi โดนรัฐบาลสหรัฐแบน หลังมองว่ามีเอี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศจีน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ gaming ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้กับรัฐบาลสหรัฐกับ Xiaomi ครับก็แบบช่วงข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อใช้พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มาที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นแรกเลย ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา Black Shark ได้มีการประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสุดคุ้มที่ใช้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ในปีที่แล้วอย่าง Black Shark สาม และ Black Shark สาม Pro ซึ่งล่าสุดทางบริษัทก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนออกมาเป็นที่เรียบร้อย ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จะพัฒนาต่อยอดจาก Black Shark สาม Series ในภายใต้ชื่อว่า Black Shark สี่ ออกมาให้เราได้ทราบกันครับ เมื่อไม่นานมานี้ Black Shark ได้ออกมาเปิดเผยภาพทีเซอร์ของตัว Black Shark สี่ ให้เราได้เห็นกัน โดยจะเป็นภาพทีเซอร์เปิดเผยถึงตัว Black Shark สี่ ที่จะมาพร้อมกับความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่ที่มีขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วย โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ ช่วยให้ผู้ใช้งานเพลิดเพลินกับการเล่นเกมได้อย่างสบายใจ เรียกได้ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งแบตใกล้หมด เสียบชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วสำหรับสเปคอื่นๆของตัว Black Shark สี่ ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมามากมายนักนะครับ แต่คาดกันว่าจะเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจาก Black Shark สาม เอส ซึ่งจะเป็นหน้าจอ AMOLED Refresh Rate สูง RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า ชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด พร้อมกับระบบหน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ที่มีการอ่านเขียนข้อมูลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สำหรับกำหนดการการเปิดตัวของตัว Black Shark รุ่นนี้ถ้าอ้างอิงจากตัว Black Shark ที่เปิดตัวไปก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็น Black Shark สอง ก็ดี Black Shark สาม ก็ดี มักจะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเจ้าตัว Black Shark สี่ นั้นจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาอย่างแน่นอน ใครที่กำลังรอโทรศัพท์มือถือ gaming รุ่นนี้อยู่ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ แล้วถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ ดูเหมือนจะเป็นดราม่าหรือว่าเป็นข่าวร้ายหรือเปล่าสำหรับแฟนๆ Xiaomi นะครับ แม้ว่าจะเหลือเวลาในตำแหน่งอีกไม่กี่วันนะครับสำหรับตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเปลี่ยนตำแหน่งไปนะครับ ล่าสุดก็ทำข่าวใหญ่ขึ้นมาทิ้งทวนก่อนที่จะอำลาตำแหน่ง เมื่อพวกเขาตัดสินใจแบน Xiaomi เพิ่มอีกราย ห้ามไม่ให้นักลงทุนเอาเม็ดเงินไปให้บริษัทจีนอย่างไรก็ดี ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าการถูกแบนครั้งนี้ของ Xiaomi นั้นจะมี Impact แบบเดียวกับหัวเว่ยที่ใส่รายชื่อลงไปในบัญชีดำหรือ Entity List กรณีสงครามทางการค้าหรือเปล่า โดย Xiaomi ไม่สามารถเข้าถึงสินค้าและบริการต่างๆของบริษัทสัญชาติสหรัฐได้ ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมแบบเต็มๆว่าการที่ Xiaomi ไม่สามารถเข้าถึงบริการต่างๆที่ว่าได้เนี่ยรวมถึง Android ด้วยหรือเปล่าหรือ Google อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือการถูกแบนครั้งนี้ของ Xiaomi นักลงทุนสหรัฐต่างๆที่ได้ถือหุ้นของบริษัท Xiaomi จำเป็นจะต้องถอนหุ้นถอนตัวออกมาก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เอาไว้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าตกใจถ้าสมมติการแบนครั้งนี้เอา Xiaomi ไปใน Entity List จริงๆเหมือนหัวเว่ยทำให้ Xiaomi ไม่เข้าถึง Google Mobile Service ได้ อันนี้ถือว่างานใหญ่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Redmi รวมจนถึง Black Shark ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ อาจจะมีผลกระทบเป็นวงกว้างเลยทีเดียวครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆ Xiaomi ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงกันเนาะ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็คลิปเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย